เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปโกเบทาวเวอร์กันนะครับเอ้ยมี เราไปวันนี้มีหิมะไหม
มี
มั่วอีกแล้ว
ไปดูรูปมาแล้วมันมี
ไม่มีเขาบอกไม่มี
ไปดูรูปมาแล้วไปตอนหน้าหนาวหิมะเต็มเลย
โอเคคือ ถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะฮะมานะครับเดี๋ยวไปนั่งรถไฟเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่ เมืองโกเบแล้วฮะก็คือเมืองนี้นะฮะก็จะเป็นเมืองที่เนื้ออร่อยมาก ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะชื่อโกเบแสดงว่าเนื้อโกเบต้องอร่อย แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะฮะเมื่อกี้หูฟังเราหายไปอันนึงครับผม ด้วยหน้าที่ของน้องดีมนะฮะน้องดีมดูแลยังไงไม่รู้ครับหายไปแล้วอันหนึ่งเลยต้องไปหาอันใหม่มา
เธอแล้วก็ไม่ให้เขาหน่อยแล้วเธอก็มาพูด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 อย่างเงี้ย
เราเล่น ก็หายก็หายซื้อใหม่มีตังค์มาจ่ายมาเลยค่าหูฟัง เล่นน้อยทำไมนะ
ก็พูดซ้ำอยู่นั่นแหละ
ไม่พูดแล้วเนี่ยไม่พูดแล้ว หูฟังเราก็หายไปอ่ะ <laughs> ไป
หิวขนมอ่ะ
ถึงขนม
หนู
หูฟัง iPhone นี่ซื้อได้หลายอันเลยเนี่ยที่หายไป ไม่เป็นไรหายก็คือหายไงครับหายก็คือหาย เราไปซื้อใหม่เอา
เธอเลิกพูดได้แล้วมันตั้งแต่เนี่ยจะเดินจนจะสุดทางก็ยังพูดอยู่ได้อ่ะ
โอเอไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่คือที่ไหนครับ
ที่นี่คือโกเบที่เขากินขายวัวกันนะครับเรากำลังจะไปชม โกเบพอร์ต แต่ระหว่างทางนะครับเราก็จะมาเจอแหล่งช้อปปิ้งตัวนี้ ที่เขาเรียกว่า ไอ้นั่นน่ะนะครับ
เราไปโกเบพอร์ตทาวเวอร์กันเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่ามันมีอะไรดีบ้างนะฮะไป
มาเหมือนมาคนเดียวอ่ะ
มาคนเดียวครับผมมาคนเดียวฮะ
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวครับ
เพชรไหนโซโล่ดิ
It's nice
โซโล่
อย่าให้เต้นอย่าให้เต้น
อายเขาไหม
เป็นอะไรอะเราอะ คือ
นายอะเป็นอะไร
ผมแต่งตัวอย่างครูคุณไหมผมเต้นอะไร
ไหนคุณต้องเพลงอะไร
คุณไหม อย่างผมอะเหรอ โอมาบอย โอมาบอยเบเบเป็นโรค
เบเบ้ ตอนนี้อุณหภูมิกี่องศาครับผมรู้ไหม อุณหภูมิถามอุณหภูมิมึงดูนาฬิกา
นาฬิกาบางรุ่นมันก็บอกอุณหภูมิไงแค่รุ่นนี้มันไม่บอก
<laughs>
เฮ้ย500 เมตรจะถึงแล้วฮะ
ตอนนี้เราอยู่บนสะพานค่ะ สะพาน ข้ามแม่น้ำ
ฮะ
บางปะกง ที่ญี่ปุ่น และแล้วเราก็จะมาถึง โตเกียวพอร์ตทาวเวอร์ค่ะ โตเกียวพอร์ตทาวเวอร์อยู่ไหน โตเกียวพอร์ตทาวเวอร์อยู่ไหน อยู่ไหน
พูด
ฮะ นี่ โตเกียวพอร์ตทาวเวอร์ออฟ
โตเกียวบ้านแปะเลยดิ
โกเบ
นี่แหละคืออย่างเงี้ย เธอว่าเขาทำงานบ้านมาดีแล้วนะ
โกเบพอร์ตทาวเวอร์
ไม่ใช่เหรอ นี่คือโกเบพอร์ตทาวเวอร์ เดินตามมานะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ คุณวิชยุทธ เราบังเอิญกันเจอกันอีกแล้วนะคะ บังเอิญตั้งแต่ที่ไทยแล้วค่ะ
ไม่น่าบังเอิญเลย
<laughs> คุณมาที่นี่ได้ไงคะ
ตั้งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมา
เออ นั่นคือเป็นเจ็ตส่วนตัว
โอ้ยเหมือนเราเลย เครื่องเธอรุ่นอะไรอ่ะ
เครื่องเขาเหรอ รุ่น NMD
<laughs>
เครื่องเขาเหรอ รุ่นสแตนสมิธ ไป
เลขาดิม
คะ
เรียกฮอให้ผมหน่อยผมเครียดเดิน
แป๊บนึงนะคะ โอ๊ย สวัสดีค่ะ ตาม GPS โทรศัพท์มานะคะ มารับบอสหน่อยค่ะ โอเคนะคะ เฮ้ย
มาแมปยน
เธอ
ฮะ
เมื่อกี้เสียงฮอนะ ฮอไปแล้ว เมื่อกี้ GPS มันน่าจะคลาดเคลื่อน ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
คนอย่างผมอะ ไม่เดินอยู่แล้วไป
เดี๋ยวกล้องแตกเดี๋ยวกล้องพัง น้ำหกนมหกเปรี้ยวเปื้อนอีกอ้าวเล่นกันเป็นเด็ก โอ้
มันเจ็บจริงอะเนี่ย ไม่เอา
คือเมื่อกี้ฮะเห็นได้ชัดเลยว่าเจ็บตัวครับเจ็บตัวทุกอย่างเลยแต่นมเปรี้ยวไม่หก ดูแลนมเปรี้ยวเยี่ยงชีวิต ของกินเนี่ยไม่ขาดมือ ไปต่อดีกว่า
ไปบ้างไหม
ทำไมไม่ถอดหมวกก่อนดู สวยปะ
โอ้
สวยปะขอดูบ้าง
โห
ขอดูบ้าง
ไม่เห็นอะต้องหยอด100 วอนก่อน เฮ้ยวอนหรือเยนวะ
เย็น
เย็น เราเนี่ยอยู่ในนี้มันน่าจะอุ่นแล้วเมื่อไหร่จะเลิกใส่หน้ากากเท่สักที
ผมไม่ได้ใส่เพื่อความอุ่นอยู่แล้วฮะ ผมใส่เพราะว่าเซเลบไง เดี๋ยวไม่ใส่แล้วแบบคนขอถ่ายรูปเยอะก็เลยแบบใส่แม่เมื่อเช้าฮะเดินลงมาจากห้องพักใช่ไหมครับ
ครับผม
คนญี่ปุ่นมารุมกันเต็มเลย
ลมนี่หมายถึงรูปถ่ายรูปอะครับ
ไม่ได้คิดไว้
<laughs>
ถ้าเข้าต่อคนคนละ700ครับ
หารสามก็น่าจะ
คนละประมาณ
200นิดๆคนละ200นิดๆ
คนละ200เน็ต นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ณจุดเกิดเหตุครับ
คน ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับทิ้งขยะลงพื้นครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนโรคจิตเดินตามค่ะ
ดึงสมดมาดเลย นี่ฮะคือมันเป็นแบบเขาเรียกว่าจุดชมวิวของจังหวัดโกเบครับคือแบบ เหมือนกับว่าเราขึ้นมาบน Port Tower ใช่ไหมฮะเราจะเห็นแบบเขาเรียกว่าทั้งเมืองของโกเบเลยทั้งจังหวัดเลยสามารถเห็นได้ทุกจุดเลย
เธอโกเบไปอยู่ฝั่งโน้นก็ได้
โกเบอยู่ฝั่งนี้ ไปข้างบนดีกว่า
พี่รักเขียนอันนี้กันไหมเสียตังค์ปะ
ไม่เสีย
ไม่เป็นไรหรอ ถ้าเสียตังค์จะไม่เขียนนะ
ไม่รู้อะ
เนี่ยมีคำว่า50 บาท เสียตังค์ปะ ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่เขียนให้เลยถ้ามันเสียตังค์ก็ไม่เขียน ถึงแล้วเบดดีม ลืมเขียนวันที่ไม่เป็นไรหรอกเราจำกันไว้ในใจ
ไป
วันนี้มันเท่าไหร่
22
เดี๋ยวก็ลืมนะ
เออเดี๋ยวก็ลืม
เธอเราจะแขวนไว้ตรงไหนดีไว้ในใจได้ไหม นี่ในมีรูรูตรงนี้เลย
ผมเป็นเพื่อนเล่นคนเหรอครับ มาเล่น
เฮ้ยเธอแต่ต้นไม้มันล้มทำไงอ่ะ
นั่นน่ะสินะ
ช่วยด้วย เธอมันคือกรอบรูปที่ไม่ได้ไว้ถ่ายคนเดียว เข้ามา ไม่เอาอีก เอา มาถ่ายเอายังไม่ได้รูปเลยอ่ะ
คัดเลยถ่ายรูป
เธอไปเล่นนกกัน เฮ้ยถ้ามันเหมือนเป็ดเลยอะ ไปแล้ว
ไปหมดเลย
เธอเขาจะถ่ายกับนกอ่ะ
ไปหมดเลยไม่ได้เล่นเลยไปหมดเลย
เขาไม่มีซีนกับนกเลยเธอมันไปไกล เธอมันไปไกลแล้วด้วยอ่ะ
ไป
เพราะดีมเลยนะครับทำให้คนอื่นที่จะมาต่อไปไม่ได้ถ่ายกับนกเพราะเธอคนเดียว
เฮ้ยถ้าเราจะวนกลับมาบ้านเราลุ้นกันไหม
ไม่ไปดีกว่าหิวข้าว
บ๊ายบาย
กินเนื้อ
ถึงแล้ว อันนี้อ่านว่าอะไรคะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะเธอ
โกเบบีฟ
I love Go Baby ที่เธอบอกว่าเธอจะพามากินใช่ไหม
ใช่
เขาได้กินแล้ว แต่ว่าเราอาหารก่อน
ชาบูชาบู
อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็มา อันนี้เป็นชาบูนะ ก็น่าจะแบบ ร้อนๆควันขึ้นหน่อยๆ ถ้าคนที่ดูอยู่ตอนกลางคืนก็ขอโทษด้วยนะคะ
ไหนโชว์ของกินหน่อยเร็ว
มาแล้ว รีบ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 
ไปครับพี่ก็จะทำให้กิน
น่ากินไหมคะ อุ้ย ดูอันนู้นอีกอันนู้นก่อนอื่นต้องแกะตะเกียบก่อน นั่นวันนี้หักเท่ากัน
Yeah, one, two, three.
แดงๆนิดหน่อย
อืม
อันนี้น้ำจิ้มงาช้าง
ไหน ใช่เอาไป ใส่ในน้ำ โอเค I think you can
ละลายในปาก อ่ะ
turn off. I
อยู่ 1,000 เยนนะคะ
1,000 วอน
1,000 เยนถูกแล้ว
ถูก
เอ้า ขอโทษฮะ
แล้วเราก็หันไปเจอสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เคลือบน้ำเชื่อมแน่ๆ นี่เอาอันไหนคะเอาอันไหนเอาอันไหนเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะอุ้ย เลือกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสตรอเบอรี่ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
สรุปตกไม่ได้กิน
นั่นน่ะสิ
สรุปไม่ได้ตกหรอก ฟอยบาท
<laughs> โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวอดกินขึ้นมานะ
เธอถือเธอถือเธอถือ คิดว่าแบลมากปะ ทำไมต้องทำตามเขาด้วยอ่ะ เอาเธอไม่มีมือเอาป้อนสิป้อนป้อน
เอาเธอเอา เธอเอา
ป้อนป้อนไปไหม อุ้ยเหนียว ไม่ได้อุ้ย เขากินกันไงวะ
เขากินกันยังไงอ่ะ เขากินกันยังไงอ่ะ อุ๊ย เฮ้ย
<laughs> พี่เอส
โอ้ ใส่เหมือนเดิ
เออ
มกินยังไง นี่ มาเธอมันต้องเป็นน้ำตาลแน่ๆเลยอ่ะใช่ไหม เร็วๆเร็วๆ
อู้
อุ้ย เออแข็ง กินไม่ได้เหมือนลูกอมเลยอ่ะเธอเขา
ต้องกินอย่างนี้อ่ะ
โอ้ ยังไง
น่าจะต้องค่อยๆเลียไปครับ
มันกินไม่ได้
อ่ะเอาไปถือ
เฮ้ย
เองเลียเอง โอ้ย
แมท
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยกัดได้ด้วย อร่อยไหม
น้ำตาล้วนๆ
เอ้ยสตรอเบอรี่
เอาไปเลยกัดมันเนี่ยเป็นน้ำ
สตรอเบอรี่เป็นผลไม้
หวาน
กินบ้างดิ อ๋ออ๋อ
เดินไปกินไปดีกว่า ถ้าเราไม่เดินไปกินไป วันนี้ก็คงไม่ได้กลับ3 ชิ้นเนี่ยน่าจะกินนานนาน
โอ้ยหน้า
ถือกินถือร่มให้
น้ำตาลเลย มันหวานไปอ่ะ
ไม่รู้ซื้อมาเองอะอยากกินเองก็กินให้หมด
นี่คะ เธอ ทำอะไรอ่ะ เธอ
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ด
ทำอะไร
และน้องจะบอกว่าเป็ดพี่แม่งเด็ด
ไปดูข้างๆดิ คือจะหมุนตาม หมุนตามทำไม คือต้องดูตามเป็ดทีละตัว ดูตัวนั้นอยู่ก็ต้องหมุนตามตัวนั้นน่ะเหรอ
ใช่
งั้นเปลี่ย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 นเอาตัวนี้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 
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนู้น เฮ้ยตัวนู้น
ไม่ได้ไป
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ครูดูแล้วรูปนี้อย่างครูนี่ อยู่ไหนเนี่ยเนี่ย ดู มืดข้างสว่างข้าง
เฮ้ย โคตรเท่อะป้าถ่ายให้ถ่ายให้บ้างถ่ายให้บ้าง
ไปไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวจัดให้
เธอ เอาผ้าไปปังมาบ้างมันจะเข้าไหม
เอาเลย
อันนี้ใส่ผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวป้าจะดูจะว่าต้องใส่หมวกก่อนเฮ้ย
เธอ มันเหม็นปะวะเช็ดก่อน
เอาไปไปไป
ฝั่งนี้ถูกไหม
ใช่
โอ้เล่น นี่มันเล่นตลกนี่มันเล่นจริงไง ใส่จะเล่นพิงไว้เหมือนกับตอนที่ให้ใส่พริกอะ ให้ใส่พริกช้อนหนึ่ง ดีไม่เอาเข้าปากเลย
ต้องใส่หมวกด้วยอ่ะ
จับให้นิ่งไว้นิ่งไว้ให้มันนิ่งไว้
นึกว่าปล่อยโคม
Save me for tears, give it to someone special. Flowers, phrase first to give in my heart, first very next.
เธอ เชือกรองเท้าหลุด
เท้าหลุด
เชือกรองเท้าเขาหลุด เรามาแข่งกันทายบันไดดีกว่าว่าขึ้นไปเนี่ยกี่ขั้น
15เอาเธอทายก่อนดิทายก่อนทายก่อนเฮ้ยโอ้โหนับเฉยเลย
หากดื่มน้ำจากแม่น้ำสายที่2เราจะสมหวังเรื่องความรักซึ่งเขาคงต้องกินเยอะๆหน่อยนะ ตอนนี้นะคะมีคนไม่ไหวแล้วค่ะ
บอกแล้วเธอบอกให้ฟิตร่างกายก่อนมาใช่ไหม